ค่ะ สิบเก้า นี้นะคะเราก็จะมีละครเรื่องใหม่มาให้ติดตามกันนะคะ ตราบฟ้ามีตะวันค่ะ วันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษนะคะ ไปสัมภาษณ์สี่นักแสดงรวมไปถึงผู้จัดผู้กำกับด้วยนะคะ ว่า character เป็นยังไงความรู้สึกที่ได้ร่วมเล่นละครเป็นยังไงบ้างไปติดตามค่ะ
ตราบฟ้ามีตะวัน ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ส่งความสุขท้ายปีจากค่ายโซนิกบูม สองพันสิบสาม โดยผู้จัดก้องปิยะกำกับการแสดงโดยชุชุดาภา เรื่องราวความรักกุ๊กกิ๊กวัยเด็กที่นำไปสู่ความพังพินาศ เมื่อฝ่ายนางเอกไปทำพระเอกเกือบตาย จนทำให้เขาเกลียดเธอเข้าไส้ จนเป็นเส้นทางที่เธอต้องพิสูจน์ความรักให้สำเร็จ
พี่อาทิตย์เป็นของแป้ง ห้ามคุยกับผู้หญิงคนอื่น ไม่งั้นนะแป้งไม่ยอม
ฉันไม่เคยรักเธอ ไม่เคยรัก
หมากปริญรับบทเป็นอาทิตย์ หนุ่มหล่อเสน่ห์แรงตั้งแต่เด็กยันโต
ร้อนแรงตามชื่อเลยครับ เป็นหนุ่มฮอต เป็นนักกีฬานะจ๊ะ เออ สาวลุมจีบ เป็นคนใจร้อนมาก แล้วก็เป็นคนที่เอ่อปากจัดมากครับ
เก้าสุภัสรารับบทเป็นวันฟ้าใหม่ สาวสวยเด็กแสบหลงปลื้มอาทิตย์มาตลอด
ตอนเด็กเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงที่มีเรื่องราวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแสดงออกมาแล้วก็ทำให้แบบคนรอบข้างเนี่ยไม่ค่อยชอบเพราะว่าน้องเขามีปัญหาค่ะ
มีปัญหา อืม
<laughs> เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเสียใจกับตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเราต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็กลับมาแก้ไขสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห เคมีทั้งสองคน
โอ้โห เข้ากันมาก
คือไม่ว่าจะมุมไหนนะคะ มันเริ่มต้นมามันจะเป็นความอบอุ่นของพี่น้อง หลังจากนั้นมาก็เริ่มแบบมาคุจนกระทั่งแบบเป็นศัตรู
ปั้นจั่นปรมะรับบทเป็นนนท์หนุ่มหล่อผู้ชายแสนอบอุ่นผู้รักเดียวใจเดียว หลิงหลิงสิริรักษ์รับบทเป็นหลิง สาวสวยสายหวานแต่สตรองสุดๆ มองโลกในแง่ดี ทั้งคู่เป็นสองเพื่อนสนิทของอาทิตย์ ผู้สร้างขบวนการรักสามเศร้าของเรื่อง
เป็นเพื่อนสนิทกับหมากเป็นชอบผู้หญิงคนเดียวกันด้วย
เป็นผู้หญิงคนเดียวในแก๊งก็เลยจะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในแก๊งอะค่ะ
เราก็จะมีฉากขับเคี่ยวกันแต่ว่าแบบเป็นการต่อสู้กันแบบเพื่อนอ่ะแข่งกันในที
แต่ว่าในกลุ่มจะมีกฎว่าห้ามจีบเพื่อน
ก็กดแหกได้เสมอครับ <laughs>
แต่ในใจเราก็แบบว่าแอบชอบคนใดคนหนึ่งอยู่บอกได้เหรอไม่บอกดีกว่า
หยิบเรื่องราวมาจากนิยายดังที่รวบรวมอรรถรสทั้งโรแมนติก ดราม่า คอมเมดี้แบบจัดเต็ม
กอดแป้งขนาดเนี้ยแป้งมีอารมณ์เลยนะคะ แป้งอยากจะปล้ำพี่ขึ้นมาทันทีเลยอะค่ะ
แรงเหรอคะเบาๆค่ะมีแรงกว่านี้อีกในเรื่อง
เออจริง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 
ต้องไปติดตามดูนะคะ
teaser ทำไมนางเอกดูแรงกว่าพระเอก
เหรอคะพี่ไม่เห็นเขาผลักหนูเหรอ
อันนี้ก็ มันเป็น acting
พี่ต้องดูใน teaser แรกนะคือเขาดึงหนูลงแบบแรงมากพี่ต้องดู
มันเป็น acting ใช่เธอลงเองเธอลงเอง
น้องก้าวบอกว่าพี่ชูคนดูจะจะเกลียดหนูไหมไม่ไม่ไม่รอด
ดูตอนแรกเสร็จนะคะ โทษทีนะไม่ใช่เรียกว่าแป้งหรือน้องแป้ง ต้องเรียกว่าอีแป้ง
หวังว่าจะเป็นละครส่งท้ายปีที่ให้ความสุขกับคุณผู้ชมแล้วก็ให้แง่คิดด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
สิบเก้า พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรีบกลับบ้านนะครับ ไปเปิดดูตราบฟ้ามีตะวันละครของเราทั้งคู่เคมีใหม่ๆนะฮะ
ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีตราฟ้ามีตะวันหน้าจอช่องสามกดสามสิบสาม
คนชื่อแป้งมาแรงนะคะ
ค่ะ
แป้งตระ
แป้งความทรงจำสีจางต่อด้วยแป้งตราฟ้ามีตะวันก็รออดใจกันหน่อยนะคะพฤหัสหน้าค่ะได้ชมแน่นอน
เออ แป้ง อืมนะ